สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกับพี่สาพากินพาแซ่บ channel อีกแล้วเด้อค่ะคลิปนี้ยังไงพี่สาก็จะพามากิน ของหวานเด้อค่ะพร้อมผลไม้เด้อค่ะหมักทุเรียน3เม็ดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝอยทองขนมปังหนาฝอยทองนะคะแล้วก็ อันนี้ก็ขนมปัง หน้ามะพร้าวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาแซ่บๆกับพี่สาเด้อค่ะ เนาะยามอากาศแบบว่า อากาศดีเด้อค่ะมากินของหวานกับพี่สาเด้อค่ะก่อนที่จะกินจั่งใดพี่สาต้องขอขอบอกขอบใจขอบคุณ ทาง FC เก่า FC ใหม่เด้อค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่สาเด้อค่ะ เพื่อให้พี่สาเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ แล้วก็ มื้อนี้ก็เมนูแบบว่า เฮ็ดให้อ้วนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เนาะโอเคค่ะมากินกับพี่สาเลยค่ะ ฝอยทองเฮาเนาะ เบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หวานค่ะหวานชื่นใจ แซ่บ ลองขนมปังกันด้วยค่ะ มาลุ้นกันด้วยค่ะว่าพี่สากินหมดเด้อ กินหมดบ่บุนี่ แซ่บ ไม่อยากมันย่ายเลยค่ะแซ่บหลายด้วยค่ะ พี่สามากินของหวานเนี่ยค่ะ สุดยอดจ้ะค่ะ ใส่มือเด้อ ไม่อยากใส่ซ้อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มันบ่ทันใจเนาะ ใส่ซ้อนตักกินแท้คำแท้คำโอ้ยพี่สากับรำคาญหลายเด้อค่ะ เอามือจับนี่ล่ะยัดใส่ปากแม่มันหลดเนาะ ถูกใจพี่สาหลายเด้อค่ะ นี่ก็มาพร้อมหมักทุเรียนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าเพิ่งตกใจเด้อค่ะ พี่สาเป็นคนกินจุเด้อค่ะ กินจุกินเก่งนะคะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้เนี่ยเป็นในนาสังขยาเด้อค่ะนานี่ฝอยทองนะคะ เป็นนาสังขยาฝอยทอง แม่พี่น้องจ๋า แซ่บ ไผใส่ซอนก็ใส่ไปเนาะ พี่สาขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะมือคือเก่าด้วยค่ะ กินแล้วมีแรงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า กินให้โลกมันจำด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า น้ำมะพร้าวด้วยค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าแซ่บ พี่สาวขอกินขนมก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมากินหมักทุเรียนด้วยค่ะ หมักทุเรียนแช่แข็งเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่มันบ่แข็งหรอกมันละลายแล้วล่ะ ฝอยทองนะคะ บ่เป็นฝอยขัดหม้อเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝอยทองเด้อค่ะ อยู่ประเทศนอกเลยก็ได้กินขนมไทยเด้อค่ะ พี่สาวมากินเม็ดขนุนเด้อค่ะมากที่สุดเด้อค่ะ ตอนสมัยเด็กน้อยนะโอ้ยมีรถเขาเจ้ามาขายนะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าซื้อแต่เม็ดขนุนเด้อค่ะกิน โอ้ยเบาหวานขึ้นกับยามนี่แหละพ่อแม่พี่น้องจ๋า เนาะ เบาหวานขึ้นตากับยามนี่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินแล้วอย่านอนกินแล้วก็ต้องออกย่างเด้อค่ะ แซ่บ พี่สามีความสุขด้วยค่ะในการกินนะคะ บ่แม่นว่า เฮ็ดหน้ามีความทุกข์ในการกินบ่แม่นเด้อค่ะพี่สามีความสุขเด้อค่ะ มักกิน เพราะว่าเราเกิดมาอยากกินหยังก็ซื้อกินเด้อค่ะ อย่าไปอดมันเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋าเฮ้ยฟองนมก็จะออกเลยค่ะ หวานแซ่บนัว แซ่บ หมักทุเรียนจ้ะค่ะ เอาเม็ดหน่อยก็เนาะ กินไว้บ่เนาะหมักทุเรียนนี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า มีเม็ดพร้อมด้วยนี่เขาไว้แกะเม็ดออกเลยค่ะ หมักทุเรียนของแท้เด้อค่ะบ่แม่นว่า หมักทุเรียนไอ้เขาปลอมแปลงมาเด้อค่ะ พร้อมเม็ด สายอยากกินหมดเลยค่ะ แต่มันก็แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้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  พันหมอนทองนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าแซ่บแห้ง แต่ขนมมาแซ่บกว่าจ้ะค่ะขนมของโปรดจ้ะค่ะตะกี้ แซ่บ เม็ดสุดท้ายเลยค่ะ มันหวานมันแซ่บอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มีแต่ของมักนะคะมื้อนี้จักเป็นอิหยังนะคะพี่สาก็เจริญอาหาร ทุกมื้อทุกมื้อเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ่แม่นว่า จะมากัดฟันกินนะคะบ่แม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าถ้ากัดฟันกินน่ะ หากเลยล่ะ <laughs> บอกอันนี้มีแต่เมนูของโปรดเด้อค่ะที่พี่สากินทุกมื้อนะคะ ถ้าเมนูอีหยังที่พี่สาบ่มักเด้อค่ะพี่สาก็กินบ่หมดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าหรือว่า กินหมดกินบ่หมดก็แซ่บแต่เมนูบางอย่างที่พี่สาบ่กินแบบว่ามันบ่แซ่บพี่สาก็จะกินบ่หมดเด้อค่ะ บง มันเป็นแบบว่า หวานฉ่ำเด้อค่ะมักทุเรียนนะคะ ถึงเขามาแช่แข็งมันก็รสชาติทุเรียนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันก็คงบ่แม่นรสชาติมังคุดเด้อค่ะ ย่อย หลุดนิ้วพร้อมเด้อค่ะ แซ่บ โอเคค่ะคลิปนี้ยังไงพี่สาก็ เสร็จภารกิจเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หมดค่ะ <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ยังไงพี่สาต้องขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่สาก็ หมดทุกอย่างนะคะ ว่าจะไปหากินอีกเยอะ มันบ่ค่อยอิ่มเด้อค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ยังไงพี่สาก็ต้องขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่สาพากินพาแซ่บ Channel ด้วยนะคะเพื่อให้พี่สามีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มันแรงวันก็ก่อกวนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันหอมของทุเรียนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าไผบ่เห็นพี่สาตอบคอมเมนต์ไป หรือว่ากดซับสไครบ์ไป หรือว่ากดไลค์กดแชร์ไปเด้อค่ะ มาบอกพี่สาได้เลยค่ะ เพราะว่าจั่งใดพี่สาเป็นคนที่ใจดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า บ่แม่นคนใจดำ ใจร้ายกับไผเด้อค่ะ เป็นคนใจดี ถ้าไผเข้ามาในช่องนี้แล้วจะรู้นิสัยใจคอของพี่สาเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเคค่ะ พูดยาวเดี๋ยวมันจะบ่จบเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ๊ย ต้องลำบากนะ ลำบากปิดคลิปนี่แหละ พ่อแม่พี่น้องจ๋า